จริง ๆ แล้วเนี่ย หลาย ๆ คนพอเขาไม่รู้ emotional guidance system เนาะก็คือระบบทางอารมณ์ของตัวเอง เอาง่ายๆก็คือไม่รู้จักตัวเองพอคุณไม่รู้จักตัวเองเนี่ยหลาย ๆ คนก็พูดไปทั้งๆที่ตัวเองรู้สึกไม่ดี รู้สึกแบบว่า มันไม่ใช่ รู้สึกไม่เชื่อ เข้าใจปะฮะบางทีอะคุณทำไปเพราะคุณรู้สึกไม่เชื่อทำไปก็ pushing against เห็นไหมล่ะ pushing against ก็คือให้ผลตีกลับ ลูกเข้าใจปะยิ่งทำแทนที่จะได้ผลดี ก็ยิ่งเกิดผลเสียเข้าไปอีก มันมาจากการที่เรารู้ผิวเผิน พอเรารู้ผิวเผิน ก็เอาไปใช้แบบลวกๆ เหมือนกันในทุกเครื่องมือที่คุณครูบอกอะที่บอกเป็นไปทำทางลัดอะแล้วหลาย ๆ คนคือมันไม่ได้ผลนู่นนี่นั่น ที่เขาไปเอามาจากคนนู้นคนนี้คนนั้นนะรู้ แล้วมันไม่ได้ผลเพราะอะไรอะเพราะว่าไม่ได้นัวละเอียดกับมัน ไม่ได้เข้าใจว่าความหมายของมันจริงๆ ไม่ได้เข้าใจถึงถึงรากหรือแก่นมันจริงๆ เพราะมันไม่เคยสำคัญคำพูดเนี่ยฟังนะ แพงมากเลยดูนั้นคำพูดเนี้ยไม่เคยสำคัญเท่ากับ vibration หรือ vibe ของคุณเลย ความรู้สึกของคุณชัดเจนที่สุด เพราะฉะนั้นใครที่ affirmation ด้วยความรู้สึกที่เป็นด้านลบ กังวลสงสัยเครียด โกรธ ไม่เชื่อ แล้วก็คือไม่เชื่อมากพอก็ยังดิ้นรนก็ยังเขาเรียกว่า ยังกระทำไปอีก เข้าใจ <laughs> เออ ก็ยังผลักดันตัวเองถีบตัวเองอีกนู่นนี่นั่นบางคนก็ใช้ศัพท์แบบ negative เข้าใจปะใช้ศัพท์ที่ negative ก็คือใช้ศัพท์ที่ถีบตัวเอง